ใครหมดถอยไปครับดูซิว่าจะเป็นเที่ยวเสสังสั่งลาแล้วไม่ไม่โด่งหน้าหมดคนกองทัพเรือไทยในน้ำเจ้าแม่กระดูทองล่องน้ำแดงเรือกระดูทองล่องน้ำแดงตกที่นั่งลำบากแสดงว่าไอ้หนุ่มสปปไอ้หนุ่มสปปเอาสปปเอาในน้ำเราเอาศักดิ์สิทธิ์เที่ยวนี้นาวาศักดิ์สิทธิ์บินหนีแล้ว
โอ้โอ้ย โอ้ย
จะหนีพ้นหรือไม่พ้นเอาไว้ชาติหายทหารทหารเรือทหารเรือทหารเรือมาแล้วไล่ขจัดไล่ที่ไล่ขจัดไล่ที่จะไล่ขี่จะไล่ขี่นาวาศักดิ์สิทธิ์จะนาวาศักดิ์สิทธิ์จะยอมหรือไม่ยอมจะยอมหรือไม่ยอมเริ่มเคาะหนีแล้ว
มาแล้ว เฮ้ย โอ้ โอ้
แล้วเอาหน่อยว่าพวกเราหนาวาจังเลยหนาวาประตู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  เข้าเส้นชัย
ขอเข้าเส้นชัยครับ พักบริการเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เลยที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับนาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะนาวาศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง
นาวาศักดิ์สิทธิ์ เรือลาว
ครับ
จากโขนเอาเลยจากโขนจากตั้งจากโขนจากอักจากโขนจากหายบินมาด้วยทั้งคู่ล่องน้ำแดงนะของพอประเทศจะทำให้กินน้ำสามได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ตรงนี้ครับตอนในน้ำของแม่พี่คุณทองแม่พี่คุณทองท้าทายแพ้ดูที่ว่าพอประเทศพอประเทศเที่ยวนี้ต้องมีสามเที่ยวหรือเปล่าจะสร้างปัญหาสร้างปัญหาแม่พี่คุณทองรอดไม่รอดหัวเรือหัวเรือแม่พี่คุณทองทำตาจะเลือกแล้วเลือกไม่เลือกถ้ามองในสายตายังเสมอแล้ว
โอ้ถือว่าก็ถือว่าเป็นเรือยาวโบราณอีกหนึ่งลำครับในเมื่อร่องน้ำสีแดงแม่พี่คุณทองแม่พี่คุณทองจะคว้าอีกหนึ่งเที่ยวจะคว้าอีกหนึ่งเที่ยวได้หรือไม่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างซัดกันมาร่องน้ำสีน้ำเงินก็คือแม่พี่คุณทองแม่พี่คุณทองฉีกหนีไปแล้วเมตรสุดท้ายยังมองไม่ออกมองใครไม่ได้เห็นเลยสารพัดอะไรลงสารพัดร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงของประเทศทีแรงมาทีแรงมาจะใส่ไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าแม่พี่คุณทองเดินไปเริ่มเริ่มเดินไปทีแรงแซงทีแรงแซงทีทีแรงแซงทีทีแรงแซงทีแรงไหลไหลเข้า
เส้นชัย
เดี๋ยวนี้ควงพายกันหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ควงพายเดี๋ยวนี้ควงพายกันหมดแล้ว
เดี๋ยวจะควงพายบ้าง
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับ
โอ้ยอะไรนะลูก
แม่พี่คุณทองเป็นเรือชนะ
แม่พิกุลทอง
แม่พี่คุณทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เออ
พอเวทีรู้ตัวไปเลยจะได้ขยี้ตีตื้นตามทันไม่ทันก็มาลงน้ำแดงพายแล้วแซงมาแล้วเทพมงคล
ดูสิว่าเทพมงคลจะทำอย่างไรในเมื่ออยู่ในร่องน้ำแดงไล่หมดไล่เด็ดไล่หมดไล่ดีขอเวทีขอเวทีไล่ดีมาไล่ดีกันมาไล่ที่หนีมาได้ขึ้นน้ำเทพมงคลจะถิดแดงเทพมงคลจะถิดแดงหนีประมาณสองสามคนเรือเอาด้วยไม่แน่แน่นี่มันขอเวทีดีทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้แต่ยังไม่ถึงเส้นชัยอย่ายอมไม่หนูสู้เชื่อพี่เชื่อพี่ว่าแล้วเรือนี้หนีกับว่าเทพมงคลผายแหลมจะหนีผอนเวทีก็สบายสบ ครับโยม จิโรราครับเข้าเส้นชัยด้วยกันทั้งคู่
ครับกรรมการตัดสินได้เรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
แดงครับเทพมงคลกระทิงแดงเป็นเรือชนะเทพมงคลกระทิงแดงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
พอลูกเบาพอลูกเบาเริ่มปีเริ่มอัดเริ่มวัดสิงสิงลำหลังแล้ว ว่าเที่ยวนี้จะเป็นใครครับเมื่อโรงน้ำสีแดงก็คือสิงห์ลำดังบ้านลำดังของจังหวัดพิจิตรดูที่ว่าพายกับโรงน้ำนั่นก็คือพอลูกแล้วพอลูกแล้วว่าว่าว่าแล้วพอลูกแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้ เมตรสุดท้ายลำดังของเลยยกสนใจบอกว่าอีกประมาณห้าสิบเมตรสุดท้ายลำดังได้ดีนะลำดังพอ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 
เส้นชัย ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับโอ้สุดยอดหัวใจจะวาย
เดี๋ยวไอ้คนภาคทำไม
กรรมการด้วยทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินด้วยเรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
น้
น้ำ
น้ำเงินครับพรของเราเป็นเรือชนะพรของเราเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
นู่นฝั่งนู้นชองเชียร์
ต้องเยี่ยมที่สกอร์ได้ด้วยในเมื่อหอพระแก้วหอพระแก้ววัฒนาจากศรีขอผายต่อชะตาผาขอผายต่อชะตาผาเที่ยวสามแต่ลูกตาสายตาเที่ยวนี้เรือที่พันแสงมาเดือดน้ำแล้วนะฉีกหนีมาก่อนฉีกหนีมาก่อนลักษณะนี้จะหนีได้ตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยหรือไม่ลักษณะนี้ดูที่ว่าไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนจากสิงห์บุรีลูกศิษย์วัดพระนอนจากศรีจะได้ขยี้ตีตื้นตามทันไม่ทันไอ้หนุ่มวัดพระนอนจากศรีจะได้ขยี้ตีตื้นตามทันไม่ทันแล้วก็พันแสงไทยแหลงออกก่อนก็พันแสงไทยแหลงออกก่อนระยะนี้พันแสงหนีออกมานี่แหละครับสนามหนึ่งเดียวในประเทศไทย
แล้วทำแบบนี้พันห้าพันแสงจะปิดทางครับเพราะว่าพันแสงเริ่มจากทาง
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ว่ายังไงว่ายังไง
ไม่แน่นะไม่แน่
พันแสงพันแสง
โอ้ยบทสรุปครับ บทสรุปของพันแสงชั่วโมงนี้ต้องเขาล่ะ สจมยมสงวนสัตว์
ห่างกันหนึ่งชั่ว
ตลาดไทยครับ
อะไรยุกยิกยุกยิกเหลือเกิน
กรรมการตัดสินร่องน้ำ แดงครับ พันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะพันแสงตลาดไทยเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับ
แล้วเที่ยวนี้ ครับ
เทพอยู่แล้วนะเทพอยู่แล้วจะไปเขาเรียนซาจะไปเอาจากเอาจากถอนพิษก็จะเขาเรียนซาแต่ดูที่ว่าจะไปเอาเขาเรียนซาทันหรือไม่ทัน
ทำไม่ทันไม่รู้ทำไมเขาเรียนสามที่ท็อปเอ้ยมันไกลเชื่อเกินครับแต่ที่แน่เที่ยวนี้เหลืออยุธยาฉากกับเรือพิจิตรแต่ต่อหน้าต่อตานายกอบจประทุมธานีคำนวณวิทย์พวกกระจ่างบิ๊กแจ๊สมาแล้วครับนั่งช็อปอยู่ที่นี่แต่ดูที่ว่าเที่ยวนี้เรืออยุธยาจะได้บทละเอียดไล่ขยี้ตีตื้นพันแสงแรงเหลือเกิน
ดูว่าพันแสงจะแรงขนาดไหนในเมื่อเทพจุฬารัตน์เทพจุฬารัตน์ไล่เก็บไล่เก็บ
ไม่พ้นไล่เกียรติไม่พ้นหวังตีเสมอหวังตีเสมอแต่จะขันไม่ทันขันไม่ทันไม่รู้แต่ขันแสงหนีระเบิดเถิดเถิด ว่าแล้วไปเขาเหรียญสามก็ได้แต่ไปเขาเจ็ดลูกสภาพอย่างนี้ครับว่าแล้วเทพจุฬาลักษณ์ก็วางพายครับปล่อยให้ในนามของพันแสงครับ
วางพายเลย
ขนาดไทยนั้นเข้าเส้นชัยสบายๆครับเที่ยวนี
นู่นนู่นนู่น้นู่น
ท่านผู้การผู้ทรงเกียรติไม่
มาในขณะนี้ครับในเมื่อโรงน้ำสีน้ำเงินก็คือเทพประสาทพรราชโดพิจิตรนำมาแล้วนำมาแล้วในส่วนของโรงน้ำแดงก็คืออัญญาอัญญาได้ลงคำบัวเขียวบัวเขียวตามมาตามมากอดคอกอดคอจะกอดได้แซงได้หรือไม่ได้
รู้ตัวเมื่อเป็นรองแต่ก็สู้มาเต็มร้อยเต็มล้านหน้าวัดทะลุเรือโบราณโชว์เขาโชว์เขาบอกว่าในนามอัญญาแม่ดวงคำบัวเขียวก็ต้องร้องจิโลราชบอกว่าให้เทพประสาทพรไหลเข้าเดชัย
นี่น่านมาจากน่าน
ตอนเราอยู่ร่องน้ำแดงนี่เล็กแสงมาก่อนดูซิว่าลูกหานเนี่ยลูกดาวกระโดดในน้ำเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือจากราชนะวิ่งไปก่อนเลยผายแล้วบอกตะกี้ตะกี้ทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้ครับเพราะตอนนี้ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนสปปลาวที่ทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักในนามนาวาสถิตนาวาสถิตเที่ยวนี้นาวาสถิตจะวิ่งหนีนาวาสถิตจะวิ่งหนีแต่กองทัพเรือสู้แรงงานบางกระชัย
กองทัพเรือเริ่มหมุนหมุนหมุนตั้งหมุนเขียวเริ่มหมุนหมุนได้ไล่เขียวไล่จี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 นาวาตะกินาวาตะกินจะยอมไหมจะยอมหรือไม่จะหนีพ้นหรือไม่พ้นผมไม่ผมไม่รู้แต่มาดูบอกว่าใจสู้ใจสู้บอกว่าหลานไทยใจสู้อะไรบอกไล่จี้ไล่จี้มาดูจับแจ๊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 มาดู
โอ้ยพุ่งแล้วอะพุ่งแล้วพุ่งแล้ว พุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้ว
เชียร์แล้วเชียร์แล้ว
จับแจ๊มาดูมาดู
กระโดดไม่ทัน
ใช่
ลาว
โอ้ประตูจะแซงครับ
อ้าวเชียร์ลาว โอ้มันว่ะ ช่วงนี้มัน เย่
ท่านผู้การผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ไม่หรอก
ตัดสินได้เลยที่อยู่ร่องน้ำ
นู่น
แดงนาวาสถิตเป็นเรือชนะนาวาสถิตเป็นเรือชนะครับพี่น้อง